ตัวตู้ ที่จังเลยอะยักษ์โกรธเลยอย่างงี้ อะนกเฮ้ยนกมันแตกก็ได้ได้ ไอ้เหี้ยเค เอาเอาเอาซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ดักหน้าดักหลัง เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเด็ดเด็ดเตะ ดีบ่อยดีบ่อย ตีแรงเกินอะว้าวว้าเห็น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 คนปั่นคนปั่น โอเคอ้อมโลกว่ะ
Surprise, mother.
ขอเท กลับปะ กลับเรียบร้อยแน่ เรียบร้อย คือมีคนจบจบปอโทมาใส่สูทผูกไทโคตรหล่อ จะไปลองงั้นนะ
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและไวเลสที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับ คิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l i s i ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ
ปฏิเสธมนุษย์คนขึ้นสู่วันนอนแล้วผมก็โดนตบไปตึงๆด้วยตอนนี้ไฟผมไม่ปั่นแล้วมั้งฮะไฟนี่คือแบบไม่ปั่นแล้วเอาแต่แบบโอ้โหดูดิเครื่องอ๋อมีเครื่องแดงอีกอันนึง เรียบร้อย เอาไปอุ้มก่อน ได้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  ไฟผมไม่ปั่นติดต้องแต่งดาราไปก่อนทีนึง <laughs> ไปดิไปไหนก็ไม่ได้วันนี้เอาคนนี้แหละคนนี้ก็ตายแล้วคนนี้ ผมรอนกคูดาวเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวรอเนี่ยมาไปไหนก็ได้มามาดิ ส่งไม่ได้เพื่อนนกอ่ะ นายไม่ได้อัปเดต patch เหรอนกมันส่งไฟไม่ได้แล้วไม่ได้อัปเดต patch อย่างนั้นเลย <coughs> เฮ้ยโดนได้ยังไงวะเนี่ยอย่างเซียนใช่ไหม โดนได้ยังไงวะเนี่ย ไม่ดิ โอ้โหร้องดังเกินโอ้โห โอ้โห คุณร้องดิ คือร้องแบบเหมือนเหมือนเอาปากจ่อไม้แล้วก็ <laughs> อย่างเงี้ย ผมก็ดูคนนี้ก็เก้า เฮ้ยเดี๋ยว เจ็บรอยไฟจะดูเจ้าเก้า เอามาแล้ว มาละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำเพื่อน <laughs> เข้าไปได้ ช่วยป่ะช่วยป่ะช่วยป่ะ เอา เอ้ยไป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 กลับไปไม่ได้เพื่อน กลับไปไม่ได้ วิ่งกลับเหรอไม่ อยู่ขอบแมปนี่ เอาอะไรเด้อ อยู่ที่แบบตัวกระตุกเฉย <laughs> ดัดสันดานคนโดดตู้ รอเฟสก่อน
Bombastic side eye.
ผมจะเฟสจริงละ
Yeah, boy.
<laughs> โดนมาหาเฉย แต่ผมก็พยายาม save กระเป๋านะ save save หลังตัวเองแล้วอะ จุ๋ย ฮะปลาแรงเกินอ่ะ ปลาแรงเกินหลุดเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
Hit me, hit me, hit me, hit me.
เฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวคนที่อยู่ อ้าวมาเปล่าจะเอ๋ จะเอ๋ทำอะไรอยู่อ่ะ
Yeah, boy.
เฮ้ยจกหลังก่อยแล้วกัน ไอไอตัวหัวเหลี่ยมนั่นนะ โอ้โหโดนแทงกันตายกลางอากาศด้วย แก้กันหน่อยดิมาดิ ไอ้โอ้ ไอ้เจ้ามาดิมาดิ มาดิ อืมไปอยู่รอบหนึ่งเพื่อนอยู่รอบหนึ่ง โอ้โหจัด ที อาร์ อี ทุกภาคเลยเหรอโอ้โหนานมากนะ ห้องวีนั่นใครอ่ะ <laughs> ห้องวีนั่นใครอ่ะ โอ้โหดูมันร้องดิ
No! God, please, no! No!
มีใครอีกนะมีเฟิงหมินใช่ไหม อู้อู้อู้ซื้อแค่นี้ได้ไหม อู้สวยสวยสวย โอ้เฟิงหมินแยกไม่ได้อืม โอ้ไม่เอาไม่เอา ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ กดรอเลย เอ้าหาไม่เจออีกเนี่ย โคตรแย่ไหม โอ้ทางผมมาจากไหนดูอยู่ดีขึ้นมาพันห้าเฉย ดูดิใครมันเติม โคตรแย่ โคตรแย่เลยอะ <laughs> อะไรนะ ก็อีซื้อของกันแล้วเหรอโอ้ มึงซื้ออีกแล้วเหรอมึงซื้อของอีกแล้วเหรอมึงเนี่ยรู้ไหมมันตังค์มันหายากแค่ไหน มึงอีกแล้วนะ แย่ใช่ไหม <laughs> นี่โหดละ อ๋อขอเอเลี่ยนตึงๆเซตไอหลิวโมลิตัวใช่ไหมได้ได้ ได้ได้ได้ <coughs> จีนมีกิจกรรมคูณแต้มด้วยไหมมีครับผมมีอยู่แล้วเอ๊ะโหลดนานอย่างนี้จะบอกว่ามึงหลุด จะบอกว่าของดีของมึงคือสั่งกูหลุด ฮัลโหลผมยังอยู่ดีไหม ตอนนี้ผมยังอยู่ดีมีสุขไหมผมไม่ได้หลุดใช่ไหมของดีของมึงคือสั่งกูหลุดใช่ไหม เชี่ยมึงสั่งกูบินใช่ไหมเนี่ยสั่งกูบินเฉยเชี่ยเอาไปข้างล่างไปขายมึงหน่อยใช่ปะ <laughs> โดนขัง เดี๋ยวมาโดนขัง <laughs> เอาออกไปนู่นโอ้โห เอาหลงไฟเรียบร้อย ติดเชื้อจนเจ็บแน่ไม่ออกไม่ออกไม่ออก อ่าเท่จังเลยอะ <laughs> ดูหน้าดิดูหน้ามันสั่นดิ <laughs>